ฟ้าทะลายโจร ยาหรือสมุนไพรที่คุ้นหูคนไทยมาช้านาน แต่ช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนักแบบนี้ เชื่อว่าทุกคนคงได้ยินชื่อยาฟ้าทะลายโจรกันเยอะขึ้น พร้อมคำถามที่ว่าฟ้าทะลายโจรนั้นสามารถบรรเทาอาการโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือ วันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนมารู้จักฟ้าทะลายโจรให้มากขึ้นกันอีกนิด โดยฟ้าทะลายโจรนะคะ เป็นสมุนไพรที่อยู่ในตำรายาไทยโบราณมานาน มีรสขม จัดอยู่ในกลุ่มยาเย็น มีสรรพคุณทางการแพทย์แผนไทย โดยหนึ่งในสารสำคัญของฟ้าทะลายโจรก็คือสารแอนโดรกาโฟไลด์ มีผลในการบรรเทาอาการหวัด เจ็บคอ และการติดเชื้อในระบบหายใจส่วนบนค่ะ นอกจากนั้นยังมีสรรพคุณช่วยรักษาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และอาการท้องเสียชนิดที่ไม่ติดเชื้อได้อีกด้วย
ฟ้าทะลายโจรเนี่ยก็เป็นยาที่เราใช้แก้ไข้หวัดที่เกิดจากไวรัสชนิดต่างๆเนี่ยนะคะมานมนานมากแล้วนะคะนี่คิดว่าการกินฟ้าทะลายโจรเนี่ยในระยะเริ่มแรกที่คุณไม่สบายเป็นไข้นะคะสี่วันแรกเนี่ยเอาอยู่แน่นอนเพราะฉะนั้นดิฉันเองเนี่ยก็ได้มีการกระจายเมล็ดฟ้าทะลายโจรไปให้กับประชาชนแล้วก็มีหลายๆคนที่นำเมล็ดนั้นเนี่ยปลูกจนสามารถทำยาเองได้แล้วก็สามารถทำยานั้นเนี่ยมาแบ่งปันกันในชุมชนของพวกเขาเองซึ่งอันนี้ก็เป็นความต้องการของพวกเราที่อยากจะให้คนไทยสามารถพึ่งตนเองได้จากการปลูกฟ้าทะลายโจรเพื่อใช้เองในครัวเรือนนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะปลูกด้วยเมล็ดนะคะเอ่อมันก็จะคล้ายกับเมล็ดต้อยติ่งฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นพืชล้มลุกคือเวลาเราเก็บผลแล้วเนี่ยมันก็ต้องปลูกใหม่หรือที่จริงแล้วเนี่ยต้นของมันที่มันขึ้นมาแล้วเมื่อมันมีออกเมล็ดถ้าเราไม่ได้เก็บเกี่ยวฝักนะคะ เมล็ดมันตกไปในพื้นที่เก่ามันก็จะขึ้นมาใหม่ทุกปีในแง่ของการปลูกเนี่ยวิธีการที่ง่ายที่สุดถาดพลาสติกที่แบบหลุมไข่เราเอาดินเนี่ยนะคะที่เราได้หมักปุ๋ยไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะใส่ลงไปในถาดเหล่านี้แล้วก็เอาเมล็ดฟ้าทะลายโจรเนี่ยหยอดลงไปเราก็ทิ้งเอาไว้ในที่ร่มสักสิบห้าวันดิฉันคิดว่ามันก็จะเริ่มงอกเป็นต้นอ่อนขึ้นมาหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอสักประมาณเดือนหนึ่งกล้าของฟ้าทะลายโจรก็โตพอที่เราจะแยกเอามาปลูกลงกระถางหรือไม่ก็ปลูกลงในแปลง ปกติอายุที่เราเหมาะที่จะเก็บมาใช้ทำยา น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันบวกลบก็ไม่เกิน สี่ห้า เดือนนะคะสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือพอมันเริ่มออกดอกช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ฟ้าทะลายโจรมีสรรพคุณสารยามากที่สุดใช้ได้ทั้งหมดในส่วนที่เหนือดินในส่วนใบมันจะมีสารแอนโดรกาโฟไลด์ที่มากที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้ ผงฟ้าทะลายโจรที่มาจากทั้งต้นเนี่ยมันก็มีประโยชน์อยู่แล้ว ทีนี้เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็สามารถตัดเหนือดินขึ้นมาสัก สิบถึงสิบห้า เซน ตัดแล้วก็เราก็ไปล้างทำความสะอาด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำมาสับให้เป็นท่อนเล็กๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปผึ่งแดด ก็ไม่ต้องตากแดดจัดมาก แต่ว่าผึ่งแดดให้แห้ง แล้วเราลองบีบดูเนี่ย ถ้าใบมันเนี่ยไม่มีความเหนียว คือกรอบก็ถือว่าแห้งพอแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถนำไปบดเป็นผงสำหรับที่เราจะใช้ทำยา หรือเราจะเอาไปชงชาก็ได้นะคะ มีบางแห่งเนี่ยเขาเอามาใส่ถุงถุงนั่งธรรมดา แล้วก็ขายเป็นชา ทั้งชงทั้งต้มสำหรับรักษาไข้ แต่ถ้าเราจะทำยาของเราเองนะคะ บดให้เป็นผง คือก็ปั้นเป็นลูกกลอนก็ได้นะ โดยคุณใส่น้ำผึ้ง แล้วก็หมาดๆแล้วคุณปั้นเมล็ดเท่ากับเมล็ดถั่วเหลืองอะค่ะแต่ถ้าหากว่าอยากจะใส่แคปซูลเนี่ย เราก็ไปซื้อแคปซูลกรอก แล้วก็บรรจุแคปซูล แล้วก็เก็บไว้เป็นยาสำหรับใช้เองประจำบ้านก็ได้ค่ะ คณะวิทยาศาสตร์มหาลัยมหิดลได้มีการทดลองด้วย เพราะเขาใช้เซลล์ของมนุษย์เลย เขาใช้เยื่อหุ้มปอด และเขาใช้เซลล์ตัวแทน ปรากฏว่าเขาพบว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีความปลอดภัยต่อเซลล์ตัวแทนของมนุษย์ทั้งหมด แล้วก็เขาก็พบกลไกยับยั้งไวรัสเข้าเซลล์ แล้วสามารถที่จะหยุดยั้งการขยายตัวการแพร่ แล้วก็ลดการอักเสบทั้งหลายงานวิจัยของเขาเนี่ยได้ส่งไปตีพิมพ์ในต่างประเทศนะคะ ในหนังสือชื่อ The Journal of Natural Products ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่ารัฐบาลไทยเนี่ยควรที่จะต้องสนับสนุนให้กลุ่มนักวิจัยเหล่านี้เนี่ยศึกษาต่อเนื่องลงไปในสัตว์ทดลอง
โดยฟ้าทะลายโจรจัดเป็นสมุนไพรที่ถูกบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ของกระทรวงสาธารณสุข นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ประกาศเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าให้สามารถใช้ฟ้าทะลายโจรร่วมกับยาฟาวิพิราเวียในการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า และต่อมาคณะกรรมการพัฒนาบัญชียาหลักแห่งชาติได้พิจารณาเพิ่มสรรพคุณให้ฟ้าทะลายโจรใช้กับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเพื่อลดอาการรุนแรงก็คือเชื้อลงปอด โดยได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ส่วนฟ้าทะลายโจรจะสามารถยับยั้งโควิด สิบเก้า ได้หรือเปล่านั้นตอบยากมากค่ะ เพราะโควิด สิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาบนโลกนะคะ ยังไม่มียาหรือว่าวัคซีนตัวใดที่จะสามารถรักษาป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันเนี่ยข้อมูลการศึกษาและวิจัยก็ถือว่ายังน้อยมากๆค่ะ ซึ่งเราคงต้องรอทางกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เก็บข้อมูลการใช้ฟ้าทะลายโจรในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ ว่าผลเป็นยังไง มีประสิทธิภาพแค่ไหน มีผลดีหรือว่าผลเสียอะไรที่เราต้องชั่งน้ำหนักระหว่างกันดูค่ะ